มันต้องสนุกมากแน่นอน เพื่อนๆของฉันก็สร้างห้องให้สัตว์เลี้ยงเหมือนกัน โอ้ทาสีผนังห้องเหนื่อยจังเลย ต้องพักสักหน่อย เธอหลับไปแล้วจริงๆเหรอ โคลอี้ โคลอี้ ตื่น ตื่นได้แล้ว เราต้องตกแต่งห้องใหม่นะ ขอล่ะ ให้ตายเธอไม่ยอมตื่นเลย เธอนอนหลับเหมือนหมีจำศีล ไม่ปลุกดีกว่า เธอคงเหนื่อยมากๆ ห่มผ้าให้โคลอี้และจัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง ฮัลโหล เราต้องการบ้านสุนัข เยี่ยมไปเลย บ้านดูเจ๋งมาก ทีนี้มาทาสีชมพูสุดโปรดของฉันกัน สีชมพู ฉันคิดว่ามันสุดยอดไปเลย แต่ว่ายิ่งเจ๋งยิ่งขึ้นถ้ามีรอยอุ้งเท้าของฉันอยู่บนหลังคาด้วย สุดยอด ทีนี้มาวาดกระดูกกัน ใช้กระดาษลายฉลุ จากนั้นก็มีสเปรย์พ่นสี เท่านี้ก็เรียบร้อย ต่อไปฉันต้องเพิ่มชั้นวางของ ฉันจะวางถ้วยรางวัลของฉัน จากนั้นก็แขวนรูปถ่ายของฉันกับโคลอี้ที่ผนัง เราดูน่ารักมากๆ ทีนี้ก็มาแต่งตัวกัน ชอบไหม มีตั้งหลายชุดเลย เอ้ยนอนหลับเต็มอิ่มมาก โอ้โห กิกกี้ เธอเป็นคนทำทั้งหมดจริงๆเหรอ นี่มันสุดยอดมาก เธอเก่งมากๆเลย ที่นี่สวยงามมาก เจ้านายมีความสุขมาก เธอชอบการตกแต่งของฉัน ฮะ ทอม ทอมใจเย็นๆ ทำไมต้องทำตัวแย่แบบนี้ ก็ได้ตามใจซะปล่อยเธอไป ไม่นะ อย่าทำแบบนี้ เธอกำลังทำลายห้องของฉันแล้ว แมว ฉันไม่ชอบห้องนี้ มันไม่สวย ฉันต้องแต่งห้องใหม่หมดเลยอะ ที่นี่มันเลอะเทอะมาก แย่ที่สุดเลย หมอนกระจัดกระจาย และโซฟาก็พังแล้ว โอ้ยทอม โอ้ นี่พลาสเตอร์ให้ฉันจริงๆเหรอ น่ารักจังเลย ขอบคุณมากนะ ก่อนอื่นก็แปะรอยข่วน แล้วมาเริ่มปรับปรุงห้องกัน โอ้รู้แล้ว ก่อนอื่นนะก็ขยะออกไป แล้วก็แทนด้วยบ้าน นอกจากนี้เราจะซ่อนที่นั่งที่ขาดไว้หลังผ้าห่มแสนน่ารัก ใช่แล้วดีขึ้นเยอะเลย ทีนี้เรามาติดตั้งที่ลับเล็บของเธอกัน จะได้ไม่ไปข่วนที่อื่นไง และจากนั้นสามารถปีนขึ้นไปได้เหมือนบันได ต่อมาก็มาทำเตียงนอนกัน มันเหมือนโถแก้ว แต่ว่าถ้าวางแบบนี้ก็เป็นที่นอนให้ทอมได้ และก็มาเพิ่มรูป และตรงนี้วางที่นอน และมีเพื่อนตัวน้อยให้ทอม และฉันไม่ลืมถ้วยอาหารและก็น้ำพุใหม่ด้วย จะได้มีน้ำสะอาดและอาหารอร่อยเสมอ เป็นไงฉันป่าทอม แมว ฉันถูกใจสิ่งนี้ เห็นแล้วว่าเธอชอบมากก็เจ๋งเลย ฉันเกือบลืมนะ ต้องเพิ่มทรายแมวในกระบะด้วย มือจะได้ไม่เลอะเลยใช้รถบรรทุกของเล่น สุดยอด โอ้ทอมทำอะไรอะนั่นคือเพื่อนใหม่ของเรานะไม่ใช่อาหารกลางวัน อย่าแตะต้องเจ้าปลาโกลดี้ ไม่ดีเลยนะทอม จงเป็นแมวที่ดีสิแล้วไม่กินเพื่อน นั่งตรงนี้แล้วทบทวนพฤติกรรมของตัวเองนะ โอ้ ดูสิน่ารักจังเลย พักผ่อนก่อนนะ มาเล่นกันดีกว่า แมว ดีจังเลยที่ได้มีผนังที่เป็นรูปก้อนเมฆจริงไหมบ๊อบบี้ บ๊อบบี้ไม่สนใจเลยหนูแฮมสเตอร์ของฉันเนี่ย บ๊อบบี้อยากเล่นด้วยกันไหม ไม่เหรอ แล้วถ้าเรามาเต้นล่ะ เร็วเข้า ไม่สนใจเหมือนกัน แล้วถ้าเต้นแบบเม็กซิกันล่ะ ขนาดเพลงเม็กซิกันเขายังไม่สนใจเลย ต้องทำยังไงให้เขาสนุกดีนะโอ้ไอเดีย ฉันจะสร้างเขาวงกตให้เธอ เธอจะวิ่งเข้าไปข้างในแล้วก็หาทางออก เธอต้องชอบมันแน่นอน เรียบร้อย บ๊อบบี้ ฉันสร้างบ้านเล็กๆที่น่าทึ่งให้เธอด้วย ให้ฉันพาทัวร์นะ ในนี้มีทุกอย่างที่เธอชอบเลย ลองเข้าไปดูรอบๆสิอ๋อฮะร็อกซี่พยายามหนักมากเพื่อฉันนะอ๋อ ฉันชอบ ในนี้มีสระว่ายน้ำด้วย เจ๋งจังเลย ไปไหนต่อดีนะอ๋อฮะเรากลับมาในจุดเดิม เก่งมากบ๊อบบี้ เราเข้าสู้ๆจะทำได้ ในที่สุดฉันก็เห็นว่าเขามีความสุขแล้ว แต่ว่าตรงนี้ยังว่างเปล่าอยู่นะ มาตกแต่งผนังสักหน่อยดีกว่า ติดชั้นวางของ และก็ติดบ้านให้บ๊อบบี้ จากนั้นก็ติดล้อเพื่อให้เขาได้วิ่งเล่นเมื่อเขาเบื่อ และมันยิ่งเจ๋งยิ่งขึ้นเมื่อเชื่อมต่อกับบ้านด้วยเขาวงกตฉันคิดว่าท่อยาวๆแบบนี้ใช้ได้แน่นอน บ๊อบบี้เจอทางออกหรือยัง ฉันเห็นแล้วว่าเธอน่ารักมากๆแต่ยังไม่หมดนะ ที่ผนังจะแขวนภาพโปสเตอร์ ดูนี่สินั่นคือเธอเองซุปเปอร์แฮมสเตอร์ เยี่ยมมากใช่ไหมะ ฉันต้องการอีกหลายๆแผ่นนะ แบบนี้ฉันคิดว่ามันเจ๋งมากเลยทันแทน ฉันนี่โชคดีจังเลย เจ้านายของฉันทำบ้านที่ยอดเยี่ยมให้ด้วยท่อแบบนี้ก็สบายมากๆ เจ๋งจัง ฉันรู้สึกสนุกกับที่นี่มากเลย ฉันอยากคลานในท่อตลอดทั้งวัน ฉันดีใจจังเลยที่บ๊อบบี้มีความสุขขนาดนี้ แต่ว่ายังไม่หมดนะ เราต้องมีไฟด้วยจะได้ไม่มืดจนเกินไป และตรงนี้ก็แขวนเครื่องบิน และยังไม่หมด ฉันจะทำบอลลูนให้บ๊อบบี้ด้วย ฉันแค่ต้องเป่าลูกโป่งแล้วก็แบบนี้ พร้อมแล้ว โอ้เจ๋งจังเลย บ๊อบบี้มานั่งบอลลูนกันเถอะ ใช่แล้วเด็กๆของฉัน ทีนี้เธอจะไม่มีทางเบื่ออีกต่อไป เชอรี่จะคลานไปไหนอะ มานี่เลย มาหาฉันมา เธอเป็นเด็กดีของฉัน โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ฉันจะทำหาดทรายให้เธอเพราะเธอชอบมากใช่ไหม ก็เลยเททรายออกไปเยอะๆ ฉันคิดว่าถังเดียวก็พอแล้วล่ะ และจากนั้น ฉันต้องการหินนิดหน่อย เพื่อมากั้นบริเวณของทราย ฉันคิดว่าออกมาไม่เลวเลย และต้องมีต้นไม้ประดิษฐ์ด้วย แล้วก็กระบองเพชร ว้าวออกมาเจ๋งมาก เชอรี่ฉันทำให้เหมือนสภาพแวดล้อมดั้งเดิมของเธอเลยนะชอบหรือเปล่า อะไรไม่หรอได้ยังไง อ๋อฉันนึกได้แล้ว ก่อนอื่นฉันจะแขวนชิงช้าให้ด้วย ฉันรู้ว่าเธอชอบคานบนผนังมากๆเลยจะตกแต่งด้วยดอกไม้ต้นไม้แก่ๆเยอะๆ ใช่แล้วมันดูโดดเด่นบนพื้นสีเขียวเธอชอบใช่ไหมล่ะเชอรี่ตอนนี้ไปเล่นชิงช้ากันเถอะ เจ้านายของฉันเบ็ตตี้ช่างเอาใจใส่จริงๆเธอแกว่งฉันไปมาฉันชอบ เออและเราต้องการสระว่ายน้ำด้วย ฉันจะตกแต่งด้วยความเป็นธรรมชาติเพื่อให้เธอได้รู้สึกเหมือนอยู่บ้าน เป็นไง ชอบหรือเปล่า ใช่แล้วเชอรี่ฉันเห็นแล้วว่าเธอชอบนะฉันก็ดีใจมากๆที่สามารถสร้างบ้านที่สุขสบายให้เธอได้ ให้ตายเถอะเจลลี่ของพวกเธอขวดใหญ่มากแต่ของฉันเล็กจิ๋วไม่อยากจะเทียบเลย ไม่เห็นต้องเปรียบเทียบเธอแค่ต้องกินมันเท่านั้น ส่วนฉันมีเจลลี่รสฮับบ้าบับบ้าขวดใหญ่ พวกเธอยังไม่เห็นของฉันเลยไง ไม่ใช่แค่ใหญ่มหึมาเท่านั้นนะแต่ยังเป็นสีรุ้งอีกด้วย ทีน่าขวดจิ๋วของเธอดูตลกจังเลย ฉันว่ามันต้องอร่อยที่สุดแน่นอน อืม อืมจริงๆด้วย ฉันไม่เคยลองเจลลี่รสคิทแคทมาก่อนเลย นี่มันสุดยอดมาก แต่ว่านะเจอเจลลี่ที่ก้นขวดออกมาได้ยังไงกัน ดูเหมือนต้องใช้ลิ้นช่วยมั้ง เฮ้ยฉันคิดว่าฉันติดนะ เออ อืม นี่เควนตินช่วยฉันหน่อยสิดึงขวดทีนะเอาลิ้นของฉันออกมาให้หน่อย แต่มันติดแน่นมากเลยอะ โอ้ ทีน่าฉันขอโทษไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่เป็นไรสิ่งสำคัญคือลิ้นหลุดแล้ว เยี่ยมมากหมายความว่าฉันได้เริ่มกินเจลลี่แล้ว มันมีเยอะมากและน่ากินสุดๆ ฉันจะกินให้หมดในครั้งเดียว อืมนี่มันเจ๋งอะ มันมีรสฮับบ้าบับบ้าเราสามารถเป่าเป็นลูกโป่งได้ด้วย โอ้ว้าวเจ๋งอะ งั้นก็รับเนอะ แบบนี้สนุกจังเลย เควนตินนายใช้หัวรับได้ไหม ได้แล้ว โอ้ย ให้ตาย ตอนนี้ฉันเหนียวไปหมดเลยน่าขยะแขยง งั้นก็ถึงตาฉันลองเจลลี่รสสกิทเทิลส์ของจริงแล้ว ก่อนอื่นต้องบีบออกมาให้ได้ แต่มันไม่ง่ายเลย อืม ไม่ได้ มันไม่ได้ผล ทีน่าเควนตินมานี่หน่อยสิ ฉันต้องการความช่วยเหลือ พวกเธอบีบขวดจากทั้งสองข้างนะ และฉันจะกินเจลลี่เอง โอ้ได้เลย โอ้ มันได้ผล น่ากินจังเลย ฉันเหนื่อยแล้วเป็นยังไงบ้างเสร็จหรือยัง อ่ะฮะ ฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน โอ้ ดูเหมือนว่าโซฟีกำลังกลายร่างเป็นสีรุ้ง โอ้ใช่แล้ว โอ้ใช่ มีความสุขจังเลย ทำไมมองฉันแบบนั้นล่ะ โอ้ดูเหมือนว่าฉันป่วยเป็นอะไรสักอย่างอะ อย่างน้อยเธอก็ได้ลองเจลลี่แสนอร่อยนะ โอ้ว้าวต้องอย่างนี้สิไอศครีมถังใหญ่ แต่จริงๆมันคือ รสบรอกโคลี มันไม่อร่อยเลยสักนิด ฉันดีใจจังเลยที่ฉันได้ถังเล็กแบบนี้ โอ้ย แต่ยังน่าขยะแขยงอยู่ดี ก็ได้ ฉันคิดว่าแค่ช้อนเดียวก็หมดแล้ว แค่ต้องตักไอศครีมออกมาให้ได้ โอ้ ไปผิดทางนิดหน่อย ต้องลงมาสองสามเซน พอกันที ฉันทิ้งดีกว่า ได้ไง แล้วใครจะกินล่ะ เธอต้องลองนะ มันคือ challenge กดบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันเกลียดบรอกโคลี่อะ โอ้ย มันทำให้ฉันรู้สึกป่วย ฉันอยากจะอ้วกแล้ว นี่มันแย่ที่สุดที่ฉันเคยลองมาก่อนเลย พวกเธอฉันไม่แนะนำให้ลองนะ โซฟีตอนนี้ตาเธอแล้ว จินตนาการได้เลยมันต้องน่าขยะแขยงแค่ไหน งั้นฉันจะลองชิมก่อนสักนิ้วหนึ่ง โอ้เหม็นเขียวเป็นบ้า มันยากมากๆที่จะกินไอศครีมรสผักแบบนี้ต้องคิดอะไรสักอย่าง ฉันนึกออกแล้ว ต้องลองได้ของอร่อยแบบนี้แหละ ด้วยน้ำเชื่อมช็อกโกแลต จากนั้นใส่วิปครีม ตามด้วย sprinkle สีรุ้ง ป๊อกกี้ และสตรอเบอรี่ ว้าว มันดูน่ากินจังเลย เหมือนคนละเรื่อง เอาล่ะ มาลองกัน อืม มันรสชาติดีมาก แบบนี้ให้กินทั้งถังก็ยังได้ เอาล่ะฉันกินหมดแล้ว โอ้ ฉันมีความสุขเร็วเกินไปอะ ดูเหมือนว่าฉันจะกั้นไม่ไหวแล้วฉันรู้สึกแย่มาก ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันช่วยเอง ปิดปากไว้ก็พอ โอ้ยแย่ตอนนี้ฉันมีชะตากรรมแบบเดียวกับเธอเราอยู่ข้างหน้า แต่ฉันเป็นลูกผู้ชาย ฉันแข็งแกร่งฉันต้องรับมือได้ ฉันไม่กลัวไอศครีมแบบนี้หรอก รู้สึกเหมือนมีคนเปิดหน้าต่างอะทำไมในนี้หนาวจัง ฉันรู้สึกหนาวมากฉันต้องการกระไดเป่าผมทำให้อุ่นนะ แบบนี้ก็ยังชั่วหน่อย โอ้แล้วทำไมเราไม่ใช้มันละลายไอศครีมล่ะ แบบนี้ก็ไม่ต้องกินแบบเย็นๆแล้วและมันยิ่งกินได้ง่ายมากขึ้นด้วยเพราะเราจะดื่มมัน โอ้กินมันมากอยู่ดีแต่ไม่เป็นไร ฉันสามารถจัดการกับของเหลวเหม็นเขียวนี่ให้ได้ แค่ต้องลองอ่ะน่าขยะแขยง ก็ได้ฉันต้องดื่มให้หมดในครั้งเดียว เควนติน โอ้ มันไม่สำเร็จแต่กดไลค์ให้ความพยายามนะ สาวๆปิดจมูกไว้เพราะกลิ่นมันแย่มาก และอีกครั้งฉันได้ของอร่อยที่เล็กที่สุด ส่วนฉันได้น้ำแก้วใหญ่กว่า แต่ของฉันใหญ่ที่สุดเลย เพื่อนๆฉันเราไม่ไหวแล้วอยากดื่มมัน เพราะงั้นรีบจัดการแล้วเข้าทีนะ ก็ได้งั้นมาเริ่มกันฉันว่าฉันสามารถจัดการได้อย่างรวดเร็ว อืมอร่อยโอ้แปลกจังเลยมีผลข้างเคียงด้วย แต่ก็ยังอร่อยอยู่ดีนะเควนตินตอนนี้ก็นายสบายมาก การดื่มด้วยหลอดมันใช้เวลานานเกินไป ฉันใช้วิธีแบบดั้งเดิมดีกว่า อืมอร่อยจังเลย โอ้ดูนี่สิฉันกลายเป็นสีม่วงอะ เป็นน้ำที่เจ๋งจริงๆเหมือนยาวิเศษเลย โซฟีตอนนี้เหลือแค่เธอแล้วในที่สุดฉันหิวน้ำมากๆฉันสามารถดื่มให้หมดในอึกเดียว อร่อยจังเลย โอ้ มีบางอย่างผิดปกติกับฉันนะดูเหมือนมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น น่ากลัว โซฟีกลายเป็น เออ เดี๋ยวก่อนพวกเธอจะไปไหนกันรอด้วยฉันคือโซฟีเองนะ ดูเหมือนว่าฉันจะเป็นคนแรกที่ได้กินป๊อปคอร์นของฉันมันเล็กที่สุดนะ ส่วนของฉันใหญ่มาก ส่วนฉันพอใจกับขนาดปกตินะ เอาล่ะฉันมีแหนบด้วยและเม็ดข้าวโพดแค่เม็ดเดียว และฉันก็รู้วิธีการเปลี่ยนมันให้เป็นป๊อปคอร์นแล้วล่ะฉันแค่ต้องการแว่นขยายเพื่อรวมแสงอาทิตย์ จากนั้นก็รอให้แสงแดดทำงานและเราจะได้ เม็ดข้าวโพดที่ร้อนขึ้นและมันก็จะกลายเป็นป๊อปคอร์นแสนอร่อย กลิ่นหอมน่ากินเวอร์อย่างนี้ต้องลอง อืมอร่อยจัง และแน่นอนว่าอย่างเซ็งที่มีแค่อันเดียวอะ โซฟีตอนนี้ตาเธอลองป๊อปคอร์นแล้ว ได้เลยป๊อปคอร์นแต่ต้องทำยังไงอะโอ้ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง เครื่องปิ้งขนมปังมันมีความร้อนสูงมาก ใส่เม็ดเข้าไป แล้วมันจะระเบิดเป็นป๊อปคอร์นในไม่ช้า เอาละเอาละโอ้โห ใช่แล้วไม่ใช่แค่ระเบิดออกมาเท่านั้นแต่ยังออกมาเป็นแผ่นด้วย สุดยอดไปเลยเออเควนเต้นขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจนะเอาล่ะมาลองกัน อือหือ นี่มันอร่อยมากๆทีน่าเธอต้องชอบแน่นอนงั้นฉันเริ่มเดี๋ยวนี้เลย งั้นเดี๋ยวฉันกลับมานะ ฉันมีธัญพืชเยอะมากเพราะงั้นฉันก็ทำไม่ได้ถ้าไม่มีเตาอบ ใส่เข้าไปแล้วก็รอให้มันสุก ตอนนี้ก็มาเล่นเกมรอสักหน่อย ใช่แล้วฉันต้องชนะเอานี่ไปเลย อืมนี่มันกี่อะไรกันเนี่ยโอ้ป๊อปคอร์นของฉันเองมันพร้อมแล้ว อ่า เป่ายิงฉุบ เออเกิดอะไรขึ้นพายุป๊อปคอร์นถล่มงั้นเหรอ มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงกันนะแต่มันมีพอสำหรับทุกคนนะเร็วเข้า